เช้า สวัสดีเช้าวันที่ 3 ที่ dolomite นะคะทุกคนก็วันนี้เนี่ยเราข้ามฟากมาอีกฝั่งหนึ่งละของเขา dolomite เมื่อวานอะเราอยู่ที่ซานแคนดิโนใช่ไหมตรงนั้นอะเราขับรถมาอีกประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็คือข้ามมาฝั่งนี้แล้วเป็นจุดแบบว่าจุดชมวิว tourist spot อีกจุดหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่า Santa Maddalena นะคะทุกคนก็คือเหมือนเป็นวิวมันจะเป็นเหมือนเป็นวิวโบสถ์อะแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆ ซึ่งพอมาโซนเนี้ยอีกฝั่งหนึ่งของเขาใช่ไหมคะมันมีความร้อนอะจากตรงเมื่อกี้ที่เราออกมาจากที่พักเมื่อเช้ามันประมาณ 20 องศาต้นๆเองหรือว่าแบบ 10 ปลายๆอะไรเงี้ย ตอนนี้คือที่นี่ประมาณ 28 องศา 29 องศาร้อนมาก ก็ต้องกางร่มเหมือนเดิม ซึ่งจริงๆ แล้วอ่ะทุกคนเราไม่ได้จะพักที่นี่นะคะ ที่นี่อ่ะเหมือนเป็นจุดที่เหมือนเป็นแบบทางผ่านของเรา ซึ่งวันนี้เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปนอนที่ออทิเซ่นะคะ ก็เป็นมุมอีกฝั่งหนึ่งเลยของเขา dolomite อ่ะเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้เป็นทางผ่านก็แวะเก็บซะหน่อย ซึ่งตรงเนี้ยทุกคนมันเหมือนแบบเป็น landscape เป็นวิวที่สวยอ่ะเพราะว่าเห็นกรุ๊ปทัวร์หลายกรุ๊ปมาอยู่นะ คนเกาหลีมาเยอะคนจีนมาเยอะมาก เออ คนเกาหลีเยอะมาก นี่นะคะ ทางเดินขึ้นมา แต่พอขึ้นมาปุ๊บได้ อุ๊ย ได้กลิ่นโคลนสาบควายนิดหน่อยนะคุณพี่
ถึงวันเกิดอะ
คิดถึงบ้านเกิด คิดถึง
ความโชคชัย
เมื่อวานเราอยู่ด้านหลังเขาลูกตรงนี้ทุกคน วันนี้เราอ้อมเขาลูกนี้มาแล้ว หลายคนถามนะคะทำไมเราถึงไม่ใช้วิธีการเดิน เพราะเราเดินไม่ไหวจริงๆ
คือตรงนี้เขาเรียกว่าหุบเขาวอเดอร์ฟุน
ทางลงอะทำสไลเดอร์ได้ไหม ขอสไลด์ปื๊ดเดียวถึงอะ
ก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่ตรงที่ซานต้าแมดดาเลนาเนาะ
เออ
ทางเดินเท้าเนี้ยต้องใช้เวลาเดินประมาณ 45 นาทีสำหรับขาไปก็จะไปเจอตรงจุดนู้น เพื่อถ่ายวิวโบสถ์นี้
เพื่อถ่ายวิวมาที่โบสถ์ตรงนี้
ใช่และด้านหลังก็จะเป็นเขาเทเซเม่
ก็จะเป็นวิวนี้
ใช่ แต่ต้องใช้เวลาเดิน 45 นาที
แต่ว่าวันนี้เราคงไม่ได้เดินขึ้นไปถึงตรงนั้นเนาะ
ค่ะ เราก็เลือกที่จะขับรถไปอีกที่หนึ่งคือโบสถ์เซนต์จอห์น
คือทั้งหมดตรงนี้ทุกคนเรียกว่า Vo de Fun แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้แบบว่ามีเวลาตรงนี้มากนักอะสามารถส่วนตัวนะ สามารถ skip ได้วันนี้คือฟ้าเปิดมากเลยอะสว่างแล้วก็น่าเดิน trail กว่าเมื่อวานเยอะเลย โดยที่เมื่อวานอะเราอะได้เดินไปตรงไอคาดินีเดมิซูลีนาใช่ไหมคะ เสียดายไม่ได้เดินเทรซิเม่ไม่งั้นนะเทรซิเม่ก็คือเป็น feel แบบเป็น trail ใหญ่เลย แต่ว่าฝนตกด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วดูวันนี้สิ ไม่ได้เดิน trail แต่ฟ้าเปิดสุดๆ dolomite ไม่รักเราขนาดนั้นน่ะ
dolomite ไม่ชูเราเลย
เนี่ยทุกคนดูดิวิวสวยมากเลยอะสวยจริงๆ ตรงที่ที่เรายืนนะคะ สวรรค์บนดินชัดๆเลยอะคุณพี่ สรุปความร้อนตรงนี้คือนรกบนดินชัดๆ <laughs> พวกกู คือ
อีกแล้ว
ถือร่มไม่ไหวแล้วอะแต่เอาจริงๆป้าคือแดดยังไงก็ไม่เหมือนตอนแดดที่เราอยู่ในเมืองโรมอยู่ในแบบว่าฟลอเรนซ์อะไรอย่างนั้นอะเพราะตรงนั้นคือแดดแบบแดด ตรงนี้คือแดดแต่ว่ามีลมเย็น ถัดจากเซนต้ามัดดาเลนานะคะ แล้วก็เลยมานิดนึงเนี่ยก็จะเป็นเซนต์จอห์นค่ะ ขับรถมาแค่ประมาณ 3 นาทีเท่านั้นนะคะ ซึ่งเซนต์จอห์นก็คือโบสถ์คือความเลิศก็คือมีแค่ว่าเป็นโบสถ์ขนาดเล็กที่แบบว่าอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าเขียวขจี แล้วก็มีหอระฆังทรงแหลม แค่นี้เอง ไม่มีอะไรเลย แต่ว่า ต้องมาดูด้วยตาเนื้อ เพราะว่ามันสวยมาก คือ feel แบบว่าอยู่ตรงกลางทุ่งหญ้าไม่มีอะไรมาขวางกั้นนะคุณพี่ ก็คนก็นิยมมาถ่ายรูปกันนะคะ จอดรถปุ๊บแล้วก็เดินแห่กันขึ้นมา หาเพื่อนเราไม่ยากค่ะ ถือร่ม คนเยอะแค่ไหนจะหาเพื่อนเราไม่ยาก แล้วก็เดินขึ้นมา แค่นี้เองเธอ
แค่มุมนี้แหละ
แค่มุมนี้จริงๆ เพราะว่าตรงนี้ก็ กั้นเดินไปไม่ได้แล้วนะคะ แล้ววิวก็จะเป็นอย่างนี้ ปึ้ง
ไปคูณ5ถึง
แค่นี้เลยอะ
แค่นี้เลย
แค่นี้จริงๆ เนี่ยวิวด้านหลังก็เป็นเทรซิเม่อย่างที่แตนบอกเทรซิเม่เดราวาเรโต ด้านหลังนะคะคืออย่างนี้คือมันเป็นแบบว่ามันเหมือนมันเป็นทางผ่านนะเนาะมันก็เลยเป็น feel เหมือนแบบคนก็นิยมแวะมา snap รูปสักนิดสักหน่อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วถามถึงส่วนตัวโอนะรู้สึกว่าถ้าไม่มีเวลาสามารถขับเลยไปได้เลย ก็สำหรับใครที่อยากเข้าไปนะคะ สามารถเสียเงินได้ มันจะมีบริเวณตรงข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ขึ้นไปนิดนึง ก็คือเขาจะบอกว่าเหมือนให้ visit เซนต์จอห์นเสียประมาณ4เหรียญเนาะพี่แจนเนาะ
อืม
ก็เข้าได้ แต่เราไม่มีเวลาละเพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะต้องไปอีกที่หนึ่งซึ่ง ที่ที่เราจะไปเนี่ย มีชื่อว่าซูซี่
Alpe Susi
After Susie นะคะ ก็เป็น feel เหมือนเดี๋ยวเราไปขึ้นกระเช้ากัน แล้วก็เป็นแบบทุ่งหญ้าต่างๆ คราวนี้เราจะไปนอนบนหญ้าถ่ายรูปได้ละ
ใช่ แบบแกล้ง
ทุกคนคะและตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่อัลเปเดซูซี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจากเมื่อกี้ที่เรามาจากโบสถ์เซนต์จอห์นอะจนมาถึงตรงนี้ค่ะ ใช้เวลาประมาณแบบเกือบชั่วโมงเลยก็ชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าดิฉันขับช้ามาก เพราะว่าเมืองนี้มันอยู่บนหุบเขาแล้วมันน่ากลัวเธอขับรถบนเหวอีกแล้วอะไรเนาะ feel นี้เพื่อที่จะมาขึ้นนี้กระเช้า แล้วก็ขึ้นไปข้างบน แต่ว่าเรามาถึงไม่ทัน มันใกล้จะปิดละ5:30ตอนนี้5 โมงก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ตอนเช้า ถ้างั้นตอนนี้ก็คือเพิ่งจะ5 โมงกว่าเอง แล้วตอนนี้ตรงนี้มัน5:30เขาปิดแหละ
คือเขาปิดไอ้
เออจริงๆเป็น6 โมง
คือถ้าสมมติว่าเราขึ้นไปข้างบนปุ๊บแล้วเรายังถ่ายรูปแบบเสียเวลาไม่ทันเขาปิดก่อนเนี่ย เราก็ต้องหาทางลงมาตรงนี้เอง station นี้
ใช่ ใช่
ฉะนั้นก็เผื่อเวลานะคะทุกคน ทุกคนคะขณะนี้เป็นเวลา1 ทุ่มแล้ว ตัวที่เป็นเคเบิลอะค่ะเขาก็เหมือนปิดไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็เลยเหมือนมาเดินในเมือง ซึ่ง plan ของเราต่อไปนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะไป feel กึ่งๆว่ายน้ำหรือว่าแล้วก็ไปซาวน่า เพราะว่าอันนี้เป็นใจกลางเมืองเลย แล้วก็วิวจะเป็น mountain view เธอเลิศมาก ชื่อว่ามา dolomite ตรงนี้ แต่เมืองนี้เหมือนดูคึกคักยังไงไม่รู้ว่ารถเยอะมากเลย
นี่ขนาดกี่โมงทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ
ใช่ แต่เหมือนเพื่อนๆอ่ะพูดประมาณว่าเหมือนตรงเนี้ยมันเป็นเมืองใหญ่ที่แบบว่าคนเขามากันเยอะ เพราะว่าเป็นจุดที่สามารถแบบมาขึ้นกระเช้าได้
ใช่ มันจะเป็น center ของการขึ้นกระเช้าฝั่ง เอลเดอร์ซูซี่แล้วก็ Seceda นะคะ ก็จะมีกระเช้านู้นไปนู้นเลย
อ๋อ มันก็เลยเหมือนแบบว่าหลายคนอ่ะ มาที่เมืองนี้เพื่อที่จะมาขึ้นกระเช้า
ใช่ มันก็เป็นเหมือนมีโรงแรมมันแบบอำนวยความสะดวกด้วยเพราะมันเป็นเมืองใหญ่ด้วย ก็จะแบบมีร้านอาหารต่างๆ รถก็จะเยอะเป็นพิเศษ
อ๋อดูดิรถเยอะมากเธอ
ว้ายรถติดไปถึงนู่นค่ะทุกคน
เอ้ยเห็นมี ski rental ด้วยอ่ะเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆบอกว่าถ้ามาหน้าหนาวตรงนี้ก็มีให้เล่นสกีด้วย
ใช่ ก็ใช่จริงๆมันเป็นเมืองที่แบบว่าไว้เล่นสกีด้วย
ใช่ปะ
มันก็จะมีแบบ ski room แล้วก็มี ski school ด้วยนะตรงเนี้ย
เอาเหรอ
ใช่ แต่ว่าหน้าหนาวอะค่าที่พักก็แพงเหมือนกัน เพราะว่าชาวสกีอะแพง
โอเค ของเราที่พักนี่คืนละเท่าไหร่พวกเธอจำได้ปะ
15,000
คืนละ
15,000คืนเดียว15,000นะคะ
สะดุ้งโหยงอยู่นะ
ห้องเล็กๆนั้นอะ
สะดุ้งโหยง เพราะว่าเราอยู่ในใจกลางเมือง
แล้วห้องกระติดอะ
ใช่
ขอนแก่นไงเธอ ถ้าเราไปนอนเมืองรอง อาจจะเหลือ10,000
อันนี้เคยเห็นเลยเหรอเธอ
ดูสิสระว่ายน้ำที่คุณโอริโออยากว่าย
อ๋อ ก็เป็นแบบตั้งใจอุ้ยเหมือนมิสเตอร์บีนเลยอะ เหมือนในมิสเตอร์บีนเลยอะเขาก็ว่ายกันจริงจังเวอร์นะ
ไม่มีใครไปแช่นะคะว่ายออกกำลังกาย
สวัสดีเช้าวันที่ 4 นะคะที่ dolomite เมืองออติเซ่ค่ะ ก็เมื่อวานที่บอกว่าจะเข้าซาวน่าเนาะแล้วก็พอเข้าไปเสร็จปุ๊บ คลิปก็หายไปเลย <laughs> ไม่ได้มีการรีวิวเกิดขึ้นนะคะ ก็คือจริงๆแล้วว่าที่นี่ตลกมาก ผู้ชายผู้หญิงโป๊แล้วก็อยู่รวมกัน เข้าไปซาวน่ารวมกันได้ ฉันงงไปหมดอ่ะ คือ แบบใหม่มากไม่แยกชายหญิงแล้วก็เข้าไปปุ๊บ มันก็มีอยู่ช็อตหนึ่งเดินเข้าไปปุ๊บฉันก็อุ๊ยแกงผู้ชายนั่งกันหมดเลยฉันก็ไปนั่งกับเขาแล้วฉันก็แบบ ดู Netflix อะไรอย่างงี้ใช่ปะอยู่ๆมีผู้หญิงเดินแก้ผ้าออกมาแบบอลังช่างทั้งท่อนบนและท่อนล่าง <laughs> กูตกใจกูลืมอ่ะนึกออกไหมเนาะ
เคยเห็นของแท้
เพิ่งเคยเห็นของแท้ก็วันนี้แหละ แล้วเป็นของแบบวัยประมาณ40กว่า 40กว่า 50
ก็ผ่านการไดเอทมาแล้วเรียบร้อยโอ้ยแย่ปะเนี่ยขอโทษนะ
เนาะ ไม่แล้วมันเป็น feel เหมือนแบบว่า คือเหมือนเขานิยมอาบแดดไงคือผิวเขาก็เป็นนี้หมดเลยแต่ว่าตรงหน้าอกเขาตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมบิกินี่อ่ะเออแล้วก็เป็นโปแล้วก็เป็นแบบนิป
อ๋อ ทำให้คุณโอริโอวันนี้ได้เห็นของจริง
จะเห็นของจริงก็อึ้งอึ้งด้วยตาเนื้อ
ด้วย ด้วย ตาเนื้อ
เนาะ นะคะ โอเค แล้วตอนนี้เนี่ย พวกเราก็กำลังจะไปที่กระเช้าขึ้นไปที่ซีเซดาข้างบนละเพื่อที่จะไปดูแบบว่าวิวทิวทัศน์ต่างๆ Thank you.
Yeah.
โอ้ <laughs> ต้องเข้าเลย แต่ปุ๊บเราต้องเข้าเลย
เอ๊ะ แล้วขึ้นเลยยังไงไหม ขึ้นอันนี้
ขึ้นอันนี้กันละกัน อันนี้มีแบ่งเพศด้วยนะ ทุกคน ตัว M ตัวอะไร ตัว F
F คือ
M
มาแล้วขึ้นเลยนะ
female ไปเลย
ขึ้นเลย
Let's go. ว้ายเกิดสะดุดกระโปรง
นี่นะคะ บรรยากาศก็คือ กระจกขุ่นมาก เพื่อนสาวอยากถ่ายรูปคือถ่ายบ่ได้
อันนี้คือ
จะเช็ค
อันนี้คือ
Grave อันนี้คือหลุมศพ
แล้วเขาก็มารดน้ำต้นไม้แต่ละต้นใดๆอะคนบ้าน เป็นแบบ
ผู้ดูแลสุข
ซึ่งฉันเป็นอีนางกลัวความสูง ตอนนี้ก็มีความเกรงๆนิดหน่อย แต่ก็โอเค ไม่ได้แย่มากนะตอนนี้ มันขึ้นไปกี่นาทีวะเธอ
10มาก 10 ถึง 15ไม่เกิน
โอ้นานอยู่นะ
อู้นานอยู่นะ
กับการเอาชนะความกลัวนี้
ได
ได้
เธอ
้
พิสูจน์
ทำได้
อะไรหลายๆอย่างว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้กลัว
จริงๆแล้วเธอแค่
แต่กลัวมาก
รีเสิร์ชเธอไอซีเซดากับเอลเดอร์ซูซี่อ่ะก็คือคนละที่กันแต่ว่าก็คือวายใกล้ๆกันขึ้นไปเป็นเทือกเขาเป็นวิว แล้วก็เป็นแบบทุ่งหญ้าต่างๆ ถูกไหม
ใช
ถูก
่
แต่วันนี้ไม่เกียวเชีย
ใช่
dolomiteไม่ค่อยรักเรา
จริง dolomite ไม่ชูเราเลย ผิดแผนไปหมด
อันนี้นะคะก็คือตอนนี้เราเลี่ยงวิวทิวทัศน์ไปเลยก็คือเราจะไม่มองไม่เห็นอะไรเลยว่ามันสูงหรือต่ำหรืออะไรนะคะ แล้วก็มือข้างหนึ่งเกาะเอาไว้ มือข้างหนึ่งถือร่มไม่เห็นนะคะ
ซึ่ง
แต่คือก็
เขาให้ชมวิวค่ะ
เขาให้นั่งชมวิวนะคะ ดูข้างล่าง
ยังดีที่
ข้างหลังคือวิวเมืองนะคะ
คือเห็นว่าเขาบอกว่าช่วงหน้าหนาวอะค่ะ คือหิมะเยอะมากคนก็จะสกีลงมากันฉ่ำอะไรเงี้ยทุกคน
อืม
นะคะ
แล้วสภาพอะ ตอนนี้เราขอเป็นตัวแทน่
ใช
คุณโอริโอระหกระเหินนะคะ เนื่องจากคุณโอริตอนนี้
ทำสมาธิอยู่
ทำสมาธิอยู่ พักเบรก
เออ
เรากำลังจะขึ้นกระเช้าไปที่ซิซาด้านะคะ ก็เป็น one day pass นะคะทุกคนก็จะราคา
อืม
65 ยูโรต่อคนนะคะ ก็สามารถนั่งขึ้นได้ทั้งซีซาด้าและก็อัลเดอร์ซูซี่เลย
ใช
ก็จะประห่ ยัด
อืมก็
ถ้าจะขึ้นกระเช้าสอง5
ไป5 ยูโร
ประหยัดไป 5 ยูโร
ยูโร เพราะว่าถ้าที่หนึ่งที่จะ 35 ยูโร
อืมถูก
ก็ซื้อแยกกันนะที่ละ35
ไปกลับ
35 แต่ถ้าเกิดว่า
จะเป็น 70
ทุกคนถึงแล้วใกล้ถึงแล้วค่ะ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คริสนะคะ ก็คือสำหรับคนที่มีความกลัวความสูงเหมือนดิฉันก็ ถ้าเอาดิฉันเป็นเกณฑ์ก็คิดว่าน่าจะพอได้อยู่ เพราะว่ามันไม่ได้ต่ำเตี้ยลงไปเป็นเหวแบบข้ามเขาอะไรเงี้ย มันก็คือไล่ภูเขาขึ้นมาเรื่อยๆ feel นี้ ก็ไม่ได้น่ากลัวมากเมื่อกี้วิตกจริตไปเอง เอาร่มมากางกันไว้ก่อน
พี่ตกจริตไปเอง
แต่ไม่ก็กันไว้ดีกว่าไง เพราะถ้าเกิดว่าเกิดซี่ดเกิดถ้าเกิดว่าซีดปุ๊บอะ
ใช เดี๋ยวสิ้นแล้วมันไอ้นี่เลย
มันไม่ได้มันกลับมายากละนะฮะ แต่ว่าพอแบบค่อยๆโผล่หน้าออกมาทีละนิดทีละนิดก็อ่ะก็ได้นี่
ไหน เปลี่ยนกระเช้าเปลี่ยนกระเช้า
เอาละ
อ๋อน่าจะเป็นอันที่เราขึ้นไปสูงๆเมื่อวานหรือเปล่า
ว้าย
เปลี่ยนกระเช้าเปลี่ยนกระเช้า
ว้ายเปลี่ยนกระเช้าอ่ะทุกคน
เปลี่ยนกระเช้า
กระเช้าไปค่ะ
เปลี่ยนกระเช้าเปลี่ยนกระเช้า
ว้ายอ่ะลงก่อน
เตรียม
อันนี้ยังไม่ซีเซราตัวจริง
เตรียมบาร์ค่ะ
ตายห่าละ อ๋อซีเซรามาเปลี่ยนตรงนี้ต่อทุกคน นี่ไง จะมีป้ายมาบอกเลย อุ๊ย อันนี้สูงละ อันนี้แหละ อันนี้แหละที่กูกลัว <laughs> อุ๊ย ทุกคน อ๋อ แต่อันนี้ไปเป็นกลุ่ม อุ๊ย อันนี้ไปสูงมาก อันนี้แหละที่กูต้องกลัวละ ไปนู่นเลยอ่ะ อันนี้ต้องเข้ากับคนอื่นแล้ว เพราะว่าอันนี้อันใหญ่
แมน
นี่ก็คือเป็น feel นี้ เป็น feel นี้ <coughs> feel นี้ feel นี้ อ๋อ เป็น feel ยืนด้วยอ่ะ คนจะเยอะเกินไปหรือเปล่า เรารอขบวนอันใหม่ไหมหรือไง หรือว่าต้องเข้าทีเดียว ต้องเข้าทีเดียว ตายละ สูงมากเลยอ่ะอีดอก ทุกคน ทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลยนะคะ
รีบจับอะไรดี
ไปเจอกันข้างบนนะคะทุกคน
เข้ามาเข้ามา
โอเค ไม่เห็น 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 หูฟัง หูฟัง หูฟัง
คนอื่นเขาแย่งกันอยู่ริม
หูฟังหรอ
ที่นี่อยู่ตรงกลาง
เจอกันข้างบนนะคะทุกคน โอ้โห สูงมาก แล้วก็วันนี้เมฆเยอะอ่ะ อ๋อเขามีให้กระเช้าอันเล็กอันนี้ด้วย แบบนั่งหย่อนขา เออ มึงไปเล่นกันเลย กูไม่ลง กูไม่เล่น อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
สวยมากแต่ว่ามีเมฆลงตามที่คาด
เมฆเยอะเกินว่ะ dolomiteไม่รักเราเลย วันที่เราเดิน trail ฝนก็ตก วันที่เราจะขึ้นมาดูวิวแดดแรงๆ ก็เมฆเยอะ แต่วันที่เราอยู่โรมกับฟลอเรนซ์ที่อยากให้ฝนตก ก็คือแดดร้อนมาก สวยมากอ่ะ นี่ก็เป็น feel นั่งหย่อนขาลงไปนะฮะ แล้วก็ไปข้างล่างได้เลย ณ ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงนะคะทุกคน อากาศประมาณ 12 องศา ก็เห็นว่าเดี๋ยวบ่าย 3ฝนจะตกที่นี่นะฮะ ก็ เดี๋ยวพวกเราจะต้องรีบเก็บภาพแล้วก็เดี๋ยวลงละ วิวสวยจริงๆ a must ที่ทุกคนต้องมา เสียดายตรงที่ว่าคือแดดมันไม่แรง ถ้าแดดมันแรงอะตรงนี้แสงจะเป็นสีส้มหมดเลย แล้วก็แบบเธอเข้าใจไหมความหญ้าความอะไรมีดอกไม้ต่างๆ แล้วตอนนี้ เมฆมันมากันซีน พอมันกันซีนปุ๊บมันก็เลย <laughs> gloomy ไปหมดเลยอะ
จริงๆอะไอ้สามแยกซิเซด้าเนี่ยมันจะต้องแบบชัดสะท้อนแบบแสงมันจะฟาดมามันจะสวยมาก
อ๋อ อันนี้คือเขาซีเซดาใช่ป่ะเออ
ใช่ ใช่
เขาซีเซดา มันจะฟาดมาที่เขาซีเซดาตรงนี้แล้วแดดแล้วก็คือจะเปรี้ยงเลย
ใช่
แดดเดือดเนาะ เนี่ยตาม reference นะ เออพี่เขาสวยมากเลยคุณพิมพ์ระดาเนี่ย
อุ้ย
วิวมันเวอร์เลยอ่ะ
มาก
ฟ้าเขาเปิดสุดๆ
นอนได้เปียบ แดดลงอ่ะ
เนี่ย มาละซิเซดา มาละนิดนึง
โผล่มายังหัวแหลมมาก
ไปเอาไดร์เป่าผมไปเป่าหน่อยดิ <laughs> ใครก็ได้เอาไดร์เป่าผมไปเป่าเมฆหน่อย
ไปทางโน้น
ขอพัดลมฮัตตาลี3ตัวค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปยืนเป่าให้ จบไปแล้วกลับซีเซดานะคะ เดี๋ยวเราก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของโรงแรมเรานะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นกระเช้าอีกกระเช้าหนึ่งขึ้นไปที่อัลเปเดซูซีเฮ้ย พูดถูกว่ะ ไปฟังเขาพูดมาไปกด translate ให้เขาพูดเป็นอิตาเลียนนะคะ อัลเปเดซูซี ก็ขึ้นไปเนี่ยข้างบนก็จะเป็นอีกวิวหนึ่ง เป็นวิวแบบทิวเขา ก็หวังว่าอีกฝั่งหนึ่งเมฆอาจจะไม่มี เมฆอาจจะแบบหายไปนะคะท้องฟ้าโปร่งๆถ่ายรูปสวยๆ ก็เมื่อกี้ที่เราขึ้นไปข้างบนนะ มีคนเอาน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปด้วย เห็นเขาว่าสามารถเอาน้องหมาขึ้นไปได้ แต่น้องหมาก็คิดเงินนะคะ ประมาณ7ยูโร ก็คือทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองไปหมด สัตว์เลี้ยงก็คือมีค่าใช้จ่ายทำไมถึงได้ก็เลยเป็นแบบนี้
เพราะว่าเป็น House of Wax
เอาไปอีกแล้วเหรอ
Of
ไปค่ะ
ไหนอาร์เปเดซูซี
ไปกันต่อ
แล้วก็ออกมาปุ๊บมีป้าย เรียกได้ว่านาฬิกาปลุกกลางเมืองนะคะ แล้วโรงแรมอยู่รอบเลย
ดังขนาดเนี้ยตื่นทั้งโลกแล้วมั้ง
ใช่
โล่งมาก
คือแบบว่าที่นี่เขาก็เป็นมีแต่ฮีเตอร์ไม่มีแอร์เนาะ เวลาหน้าหนาวอ่ะ หรือว่าเวลาอากาศเย็นๆนะเขาก็เปิดหน้าต่างกัน แล้วคิดดูดิ ทุกคนก็คือเปิดหน้าต่างหมด แล้วพอมีเสียงเก้งๆเงี้ย ทุกคนก็คือตื่นหมด
ไม่เคยจะได้หลับเต็มตาเลย
ใช่ คงจะไม่เหมือนบ้านเราเนาะที่แบบบางคนนอนดึกตื่นบ่ายสองบ่ายสามที่นี่ไม่มี นะคะ ตอนนี้เราเดินอยู่บนสะพาน ข้างล่างเป็นรถเป็นอะไร อุ้ย อันนี้เป็นกระเช้าแบบสีแดงกลมๆนะคะ จำง่ายๆ ว่าอัลเปเดซูซี่เป็นกระเช้าสีแดงกลมๆ นี่ที่นั่งก็จะเป็นกลมๆ เป็นไงคะสาวๆ สาวๆ มีความเห็นว่ายังไงบ้างจากการที่เราขึ้นมาที่อัลเปเดซูซี่แล้ว
เมฆเยอะเหมือนเดิม
<laughs>
แสบตามากค่ะตอนนี้
แล้วพี่สาวล่ะ พี่สาวฟ้าล่ะ ก็
ฝั่งนู้นสวยกว่าปะหรือว่าไง
เออ
เพราะว่าเราอะชอบเขาเรียกว่าอะไรดอกไม้ใบหญ้า
อ่า
อะไรนานาพันธุ์อะพี่แต่อันนี้ก็คือด้วยความที่มันเมฆมากด้วยมั้งมันก็เลยรู้สึกว่า
เออเข้าใจ feel เหมือนสนามกอล์ฟ
ใช่เหมือนริเวอร์เดลเธอ
เออ เหมือนสนามกอล์ฟเนาะ
สนามกอล์ฟริเวอร์เดลค่ะ
เห็นไหมล่ะ คือเอาจริงๆนะทุกคน จากที่ขึ้นซีเซด้ากับไอตัวตรงนี้มาที่อัลเปเดซูซี่อ่ะ คิดว่าซีเซด้าสวยกว่าเยอะ
ใช่
ใช่
ถ้าเกิดว่าทุกคนเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง เวลาไม่พอไปซีเซด้าดีกว่า เออ เพราะว่าตรงนี้ขึ้นมาก็ไม่มีอะไรร้านอาหาร แล้วก็
แล้วด้วยความที่เมฆ
แล้วก็ Windows XP
เออ แล้วก็วิวแบบ Windows XP Windows Me
ต้องมองด้วยตาเนื้อ
ใช
ไม่เธอแต่จ่ริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่ามันไม่มีเมฆอ่ะเธอจะเห็นไอ้เขาเทสเม่แบบเป็น
มันสวย
ฮะ
หินหินสวยๆด้านหลัง
เทสเม่อีกแล้ว
เทสเม่
Tre Cime ผิด เธอพูดผิดแล้วมันอ่านว่า
คุณเร
Tre Cime de Lavaredo
เลิศ
เห็นไหม
นั่นแหละ
แล้วก็เดี๋ยวมีไอ้กระเช้าที่เหมือนกับแบบนั่งให้เราหย่อนขา แล้วก็ไหลลงไปเรียบๆไปตรงหญ้าตรงนั้นนะทุกคน ก็อีก 11 ยูโร ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะคะ แพง คือนับเราเป็นหมาได้ไหมอะแล้วก็ให้เราจ่ายแค่7ยูโรได้ปะ
แต่หนูต้องคานสี่ขานะ
ได้เดี๋ยวเราสี่ขาแล้วเราโบ๊ะโบ๊ะนะคะ ที่ขึ้นไป เมื่อกี้เราคนละ 35 ยูโรเลยนะแก
หนูไปดูนะไหมล่ะ ไปดูอันนู้นกัน
เราเป็นหมาได้ไหม ก็โอเคสรุปแล้วคืออัลเปเดซูซี่เนี่ย เราขึ้นมาแค่ประมาณไม่ถึง 10 นาทีเลยเดี๋ยวเราลงเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันก็อย่างว่าแหละมันก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยถ้าเกิดว่ามันท้องฟ้ามันเปิดอะเนาะแต่ด้วยความที่พอท้องฟ้ามันไม่เปิดปุ๊บอะก็เลยโอเค เดี๋ยวลงเลยดีกว่าจะได้ไปเที่ยวที่อื่นต่อเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่า recommend นะส่วนตัวมุมมองใจมองว่าถ้ามาตอนเย็นอ่ะตรงเนี้ยจะสวย
เออ
เออช่วงแบบแสงอาทิตย์ตกอะไรอย่างเงี้ย
แสงเสริง แต่ก็ต้องดูเวลาดีๆนะคะ เพราะว่าปิดเร็ว
ใช่ปิดเร็วอย่างเมื่อวานเรามาถึง5 โมงอ่ะคิดว่าก็ยังขึ้นมาได้นะเพราะใช้เวลาไม่นาน10 นาที
เออแต่ว่าสุดท้ายมันปิด5:30
ขึ้นมาถึง มันปิด6 โมง
อ๋อ มันปิด6 โมง
ใช่6 โมงคือเข้ากระเช้าไปลง
โอเค ทุกคนคะ การเดินทางของฉันคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ ย้ายเมืองรอบที่ล้าน <laughs> อีกแล้ว คือมา 15 วันกับ 7 โรงแรม ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่โรงแรมที่ 6 นะคะ ที่ละคืน 2 คืนกูเหนื่อยเก็บกระเป๋ามาก ปกติแล้วเขาเที่ยวยุโรปกันแบบนี้ไหมอ่ะทุกคนคะแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟโบซานโนโบเซนเนาะเป็นเมืองที่อยู่แถวแถว dolomite นี่แหละ ก็เดี๋ยวตอนนี้เรามาขึ้นรถไฟที่นี่เพื่อที่จะเข้าไปที่มิลาน แล้วก็เดี๋ยวต่อรถไฟจากที่มิลานเข้าสู่ lake Como แล้วค่ะ lake Como ก็เป็นไฮไลท์ที่พวกเราทั้งแก๊งอะอยากมามาก เพราะว่ามันเป็นแบบสวยๆ คนมาขอแต่งงานเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวพาไปดูกัน อันนี้เป็นจุดไฮไลท์ที่พวกเราอยากมามาก มีการจองเรือเรียบร้อย แล้วก็ หาชุดแบบชุดหรูๆอะเธอ get feel มาผู้หญิงก็ใส่เดรสสวยๆ ถ่ายรูปบนเรืออะไร feel เนี้ย ถึงที่พักแล้วค่ะทุกคน เป็น Airbnb ที่ เหี้ยที่สุด เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยมากอ่ะ คือแบบพวกฉันน่ะกระเป๋าใบใหญ่ใช่ปะเธอ แล้วคือมาถึงเว้ย มีบันไดให้ขึ้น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 เสร็จแล้วพอมาเจอบ้านของตัวเอง ก็ขึ้นบันไดสูงมาอีก แล้วพอเข้ามาในบ้านของตัวเอง ก็คิดว่าบ้านเนี่ยเป็นหลังเนี่ยของเราละ สรุปหลังเนี่ยแชร์กับคนอื่นอีกก็ขึ้นขึ้นขึ้น แล้ว ดูดิสภาพพวกฉันคือแบบ <laughs> สิ้นสภาพนักศึกษา ถ้าทุกคนคิดว่าอันเนี้ยเลวร้ายแล้วอ่ะ มีเรื่องที่เหี้ยกว่านี้อีกอะทุกคนคือจริง ๆ แล้วอะเรามาที่ lake Como ใช่ปะเราสามารถนั่งรถไฟจากมิลานมิลานเซ็นทรัลเลมาที่ lake Como ได้เลย แต่ช่วงที่เรามาสถานีรถไฟเขาซ่อมไอ้ตรงรางรถไฟ feel เนี้ยซ่อมก็เลยเหมือนแบบ เราจะต้องไปอยู่ที่สถานีเลโก้เว้ยแล้วก็นั่ง bus ต่อมาที่นี่ ซึ่งตอนที่พวกเราขึ้น bus มาที่เนี่ยเหี้ยมาก เพราะเราไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยเธอ คือชีอะเมา แล้วชีก็พาหมาขึ้นมา 3 ตัวบน bus กับผัวมัน เสร็จปุ๊บก็กระดกเหล้าแล้วก็เสียงดังตรงข้างๆที่นั่งฉันเลย
แล้ว
แล้วฉันก็แบบ เออ อย่างนี้ เสร็จปุ๊บชีหันมามองหน้าฉัน ชีก็จ้องแล้วชีก็ถามว่า แล้วชีก็เหมือนด่าด่าแบบเป็นแบบ stupid หรืออะไร feel เนี้ย เป็นภาษาอิตาเลียนแต่ฟังออก แล้วชีก็หันมาถามพวกฉันว่าเออ where you from ฉันก็เลยบอกว่า we don't wanna talk I don't wanna talk อะไรเงี้ย กูก็ต้อง save เพื่อนกูเป็นผู้หญิงนู่นนั่นนี่ เสร็จปุ๊บชีก็ อืมนั่นนี่ แล้วก็กินเหล้าแบบกินเสียงดังโวยวายโวยวาย
แล้วคนในบัสที่เป็นนักท่องเที่ยวก็กลัวแบบหนีเหมือนหนีตายกันมานั่งข้างหน้า move กันใหญ่แบบหันไปมองแบบโอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าชีอ่ะเดินไปเดินมาแล้วก็ไปกระแทกจนเหมือนแบบทุกคนไม่ไหวกระแทกทุกคน
กระแทกทุกคน เสียงดัง
เห็นปะวะ
แล้วมันมีซีนหนึ่งอีดอกมันแดกพวกกูไม่ได้ถ่ายเสียดายมากมันอะแดกยืนยืนดื่มดื่มดื่มเสร็จปุ๊บอีดอกรถเลี้ยวมันกิ้งตกลงไปปึ้งกูว่าดีใจแบบดีใจสัตว์อะแล้วคิดว่าแบบอีเหี้ยเอ้ยมึงอย่าขึ้นมานะมึงอย่าขึ้นมาแบบให้มึงสลบไปเลยเลยสรุปมันขึ้นมา
รถเบรก
<laughs> เหมือนซอมบี้อีดอกแล้ว
แล้วเราอยู่แถวหน้าตรงที่มันตกไปดีกว่าไอ้เหี้ยขอให้มันน็อกไปเลยมันสลบมันไม่สลบ
ไม่แล้วคือแบบพวกฉันอะเมื่อกี้คือเธอนึกออกปะว่าเราแบบเราเดินทางกลางคืน
มันน่ากลัวนะ
คือ คือเข้าใจแล้วว่าแบบผู้หญิงไม่ควรมากันเองอย่างน้อยมีผู้ชายมาก็ยังดีแล้วแบบเมื่อกี้มันเหมือนมันให้ feel เหมือนแบบมึงเหมือนหมู่บ้านโรคจิตใครเคยดูหนังฝรั่งที่มันเป็นเหมือนแบบอีเหี้ยมองไปที่ไหนก็มีแต่คนแปลกๆน่ากลัวน่ากลัวป่ะคือเมื่อกี้ขึ้นมาใช่ป่ะแล้วก็เหมือนแบบหมาก็ซอมซ่อตัวใหญ่ๆ3ตัวนอนหมอบอยู่ตรงพื้นแล้วก็มีมานอนหมอบอยู่บนเบาะอีผัวก็แบบดูแลเมียซึ่งเมียก็โวยวายอย่ามายุ่งกับฉันฉันจะดื่มดื่มดื่มฉันจะกินเหล้าแล้วสักพักนึงก็หันไปมองหน้ากันเหมือนทะเลาะกันแล้วก็จูบปากกันดูดดื่มกูแบบน่ากลัวโอ้แล้วก็เหี้ยอะไรวะแล้วกูก็แบบกูเป็นผู้ชายคนเดียวกูต้องมีซีนหนึ่ง
กูจะบ้าตาย ไอ้เหี้ย
อีดอกแบบไปคุยกับคนข้างหน้ามันเหมือนกับตัวมันไปกระแทกคนข้างหน้าปึ้งที่เป็นผู้ชายที่มาคนเดียวเสร็จอีผู้ชายก็หันมาตอนแรกทำท่าเหมือนจะไม่พอใจถามคุยกันไปคุยมาถามยูดื่มไหมยูดื่มมันก็จะไปให้ชวนให้เขากิน เขาบอกเขาไม่กินเขากินโค้กใช่ป่ะเขาบอกเขากินโค้กแล้วก็แบบอีดอกทำไปทำไมไงไม่รู้อยู่ๆอีคนนั้นอ่ะก็เอาเบียร์ของอีผู้หญิงไปกิน <laughs> ที่แบบไม่รู้จักกันนะมึงแล้วก็ไปกินแบบปากชนแก้วปากเสร็จปุ๊บอีผู้ชายคนนั้นก็มีหยิบวอดก้าขึ้น <laughs> หยิบวอดก้าขวดใหญ่ขึ้นมาขวดนึงก็เอาไปให้ผู้หญิงกิน
แบบมึงลองแบบเอาแบบ you try สิอันเนี้ยดีนะแล้วมันอยู่ดีก็ทำความรู้จักกัน
และอีผู้หญิงก็เอาวอดก้าอีผู้ชายคนนั้นมากิน
มายกแดกแบบอึกอึกอึก
ดื่มดื่มดื่ม แล้วก็ส่งให้ผัวมันผัวมันก็ดื่มอึกอึกแล้วแบบไม่รู้จักกันแต่มึงเอาปากชนปากกินกัน
ใช่แล้วเบียร์อีผู้หญิงมันถือเบียร์อยู่ใช่ไหมมันก็ you กินสิกันนี่นั่นนี่อยู่ดีอีผู้ชายที่นั่งอยู่ยกไปแดกกูงง
กูงงอะแล้วเหมือนพวกฉันก็นั่งอยู่แบบหัวโดอะแล้วก็คือคนอื่นผู้โดยสารก็คือหนีไปหลังสุดกับหนีไปหน้าสุดแล้วอีตรงกลางก็แบบเสียงดังอีเมียก็เสียงดังโวยวายอะไรอย่างเงี้ย
พักมันคุยมันเหมือนเขาเหมือนแบบคุยกันถูกคอสักพักอีเหี้ยทะเลาะกัน
อ๋อใช่ใช่
อีดอกอะไร
อยู่ๆมันแล้วพอพวกสัญญามันขนาดแล้วอยู่ๆไอ้เหี้ยทะเลาะกันผู้ชายอีที่อีผู้ชายอ่ะ
อีผู้ชายที่มันเอาวัดก็ให้เขาอยู่ดีก็ อะไรอย่างเงี้ย
จะไปต่อยเขาทำท่าแบบ
ก็จะไปต่อยจะ
เหมือนหัวจะ
เออมันทะเลาะกัน
ไอเจนถ่ายแบบอยู่ๆแบบทะเลาะกันเหมือนคนมาทะเลาะกันกูก็อะไรวะอีดอก งงอ่ะนั่นแหละโอเคทุกคนก็คือเป็นว่าตอนนี้เหนื่อยมากนะคะก็พร้อมจะอาบน้ำนอนแล้ววันนี้ตอนนี้ก็คือเป็นคลิปที่ปิดจบของ part dolomite เนาะก็คือ dolomite เราอยู่กัน4วันนะคะแล้วตอนนี้ก็จบแล้วนะปัจจุบันเราอยู่ที่โคโมนะคะก็จริงๆแล้วอ่ะส่วนตัวนะเรานอนที่ออติเซ่เมื่อคืนใช่ไหมคะแล้วเราก็ไปคืนรถที่โบซาโนโบเซนคือจริงๆแล้วถ้าเราไม่คืนรถอ่ะเราขับรถจากที่ออติเซ่มาที่นี่เลยอ่ะก็5ชั่วโมงซึ่งคิดว่าถ้าเกิดว่าใครแบบชอบขับรถอะไรเงี้ยหรือขับไหวอะขับมาดีกว่าไม่ต้องเสียเวลาด้วยถ้างั้นก็เดี๋ยวเราลากันไปคลิปนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าที่ lake Como ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย